ใครจะเลิกก็ช่างมันค่ะ แต่คู่นี้ค่ะ หวานกันค่ะ คุณแนนนี่นะคะ อดีตสมาชิกวงเกิร์ลลี่เบอร์รี่ค่ะ คนนี้เมื่อก่อนดังมากเนี่ยค่ะ
ใช่
คนนี้เลยคุณผู้ชม
เซ็กซี่
อย่างที่ทราบกันช่วงโควิดนะคะ นางก็ไม่ได้เหงานะคะ นี่เลยนะคะ โพสต์ภาพกับแฟนหนุ่มเทรนเนอร์สุดหล่อนะคะ เขาบอกว่าชื่อปวินนะคะ เป็นหนุ่มลูกครึ่งเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
คือเขาบอกว่าหวานมากนะคะ เล่นเอาเจ้าไวรัสเนี่ยไม่กล้ายุ่งเลยค่ะ
โอ้ย
ส่องดูไอจีสาวแนนนี่นะคะ ก็ลงภาพออกกำลังกายขยับแข้งขยับขานะคะ
อา
และบางช็อตเนี่ยก็ยังมีแฟนหนุ่มเข้ามาร่วมเฟรมด้วยนี่คุณผู้ชมดูตามนะคะ
นี่ๆ เหมือนว่าแฟนเขาเป็นเทรนเนอร์ไง
โอ้ ใช่นะคะ ก็ทำเอาแฟนคลับเข้ามาแซวกันแทบไม่ทันค่ะ โดยเฉพาะคลิปนี้เลยนะคะ ริมสระว่ายน้ำค่ะทั้งจุ๊บทั้งหอมก่อนออกกำลังกายนะคะ
อืม
พร้อมแคปชั่นที่คุณแนนนี่บอกว่า วันนี้ไม่อยากออกกำลังกายคนเดียว เลยชวนคุณเบบีมาออกซะหน่อย
อื้อฮือ
ใครมีคู่ชวนคู่ออกมานะคะ ใครไม่มีคู่ก็ชวนคนในครอบครัวก็ได้
ค่ะ
ปลอไม่ดราม่านะจ๊ะ เราไม่ได้เจอใคร
จ้ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็ออกกำลังกายด้วยกันทั้งคู่เนี่ยแหละค่ะ ถ้าเป็นก็เป็นทั้งคู่ไปเลย คุณผู้ชม ก็เรียกได้ว่านะคะ สาวแนนนี่นะคะ เป็นเจ้าของวิชาอวดแฟนยังไงให้ดูชิลในช่วงโควิดค่ะ
ค่ะ เออให้ดูแบบน่ารักใช่ไหมแล้วคนไม่มี่คู่ทำไงชวนกันเองสองคน
ใช แต่จะยกแบบนี้ไหวไหมคะ ขอขึ้นคอหน่อยโอ้ไม่ไหว
โอ้โฮ ไม่ไหวค่ะก็ออกกันไปเองแล้วกันคนโสดเดี๋ยวเราก็อิจ่ฉาตาร้อน
ใช โอ้โหค่ะ